คำทำนายชาวราศีกุมประจำเดือนกรกฎาคม 2566 การเงินของชาวราศีกุมอาจจะยังไม่โดดเด่นมากนักในช่วงนี้ เนื่องจากมีตัวขัดลาภเกิดขึ้นส่งผลให้การเงินบางอย่างที่ควรจะได้กลับมาก็ไม่ได้ ดังนั้นช่วงนี้อย่าให้คนที่มาหยิบยืมเงินไปเป็นอันขาดจะมีโอกาสไม่ได้คืนสูงมาก การลงทุนบางอย่างที่ดูเหมือนจะดี ให้ผลตอบแทนน้อยกว่าที่เราคาดคิดไว้มาก นอกจากนี้ดวงดาวโชคลาภก็ยังไม่ค่อยโดดเด่น แนะนำให้เก็บเงินไว้ก่อนที่จะลงทุนในทุกๆอย่างที่มีความเสี่ยงดีที่สุด เชื่อว่าพอผ่านพ้นจากเดือนนี้ไปดวงดาวการเงินจะมีแนวโน้มในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น ดังนั้นอาจารย์ก๊อปปี้แนะนำว่าขอให้ทุกๆท่านทำบัญชีรายรับรายจ่าย แล้วก็มี การวางแผนการเงินที่รอบคอบ จับจ่ายในสิ่งที่ควรจะจ่ายมากกว่า สิ่งไหนที่ยังไม่จำเป็นต้องใช้หรือจ่ายในเดือนนี้ก็ให้พักไว้ก่อน แล้วก็ รู้จัก จด แล้วก็มีการออมเงิน เท่าที่เราจะออมได้ ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ ในเรื่องของการงานชาวราศีกุม การงานของคุณช่วงนี้มีโอกาสในการบุกเบิกเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ คุณอาจจะได้เริ่มธุรกิจใหม่ๆ ย้ายแผนกใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในที่ทำงานต้องบอกก่อนว่าในช่วงเริ่มต้นคุณอาจจะเหนื่อย และมีอุปสรรคปัญหามีความวุ่นวายมาเยอะ สุดท้ายแล้วดวงดาวก็จะส่งผลให้เกิดความมั่นคง และความก้าวหน้าในการทำงานเป็นอย่างดี หากใครอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานโยกย้าย ช่วงนี้ถือเป็นจังหวะที่ดีด้วยเช่นกัน เรียกว่าไปไหนๆดวงดาวก็จะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็อาศัยดวงช่วงนี้ในการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น อย่างน้อยก็ระมัดระวังคือ คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องการเจรจาได้ง่าย หากมีการสื่อสารที่ผิดพลาด หรือความไม่เข้าใจกัน ดังนั้นต้องระมัดระวังอย่างไรก็ตาม คุณยังพอมีดวงดาวที่เป็นตัวช่วย เช่น หัวหน้างาน เพื่อนร่วมงาน แม้แต่คนในครอบครัว ก็และ connection ของคุณก็จะส่งผลให้คุณมีการทำงานที่ก้าวหน้า มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะครับ ในเรื่องของความรักก่อนหน้านี้คุณเป็นราศีที่มีปัญหาจุกจิกเกี่ยวเรื่องความรักค่อนข้างมาก เรียกว่าคุยไม่กี่คำก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเนื่องจากไม่เข้าใจกันเป็นอย่างมาก พอเข้าสู่เดือนนี้ดวงดาวความรักเริ่มดีขึ้นในระดับหนึ่ง ปัญหากวนใจต่างๆจะลดน้อยถอยลง มีการเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ดังนั้นจะแนะนำว่าคนที่มีปัญหาอยู่ควรจะมาหันหน้าปรับความเข้าใจกันพูดคุยกัน ส่วนคนโสดเดือนนี้จะเป็นจังหวะที่ดี อาจจะมีเพื่อนหรือคนรู้จักช่วยแนะนำให้รู้จักกันทำให้คุณเริ่มต้นและสานต่อความสัมพันธ์กันไปได้ ยังไงก็แนะนำให้ ค่อยๆคบค่อยๆศึกษาดูใจไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อน และทุกๆอย่างจะดีขึ้นในเรื่องของความรักนะครับ ในเรื่องของสุขภาพชาวราศีกุม เรื่องสุขภาพต้องฝากเตือน คุณมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้ง่าย จังหวะดวงดาวอาจส่งผลให้เกิดโรคประจำตัว หรือปัญหาสุขภาพต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ก็จะกลับมาอีกครั้ง เช่นภูมิแพ้ เกี่ยวกับพวก ปวดเมื่อยปวดข้อปวดกระดูกต่างๆแล้วก็ความเครียดดังนั้นคุณต้องพยายาม ดูตัวเองให้ดีก่อนว่าคุณเป็นอะไรเพราะบางครั้งเนี่ยคุณจะต้องหมั่นรักษาสุขภาพคุณไม่งั้นจากโรคเล็กๆจะกลายเป็นโรคใหญ่ๆโดยเฉพาะเรื่องความเครียดคุณต้องรู้จักพักผ่อนผ่อนคลายบ้างหาเวลาไปพักผ่อนหรือไปเที่ยวชาร์จพลังงานการบ้างไม่งั้นคุณก็จะ ทำงานแบบเหนื่อยนะครับอาจารย์ก็แนะนำให้คุณรู้จักการออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอรู้จักปล่อยวางและทุกๆอย่างจะดีขึ้นนะครับการทำบุญสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชาวราศีกุมเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงของดาวเสาร์มาก โดยเฉพาะความก้าวหน้าแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับดาวเสาร์เช่นทำบุญขอพรพระพุทธรูปปางนาคปกตามวัดต่างๆที่คุณศรัทธาหรืออาจจะไปร่วมหล่อพระพุทธรูปปางนาคปกหรือมีการเสริมดวงเป็นอย่างดีด้วยการไปขอพรกับพญานาคตามศาลต่างๆที่ผู้คนนิยมกราบไหว้ไม่จำเป็นว่าเป็นเศียรเดียวกี่เศียรก็ได้เอาที่เราศรัทธาและมุ่งมั่น เราก็จะได้พรตามที่เราขอนะครับและในเรื่องของสุขภาพที่เกิดขึ้นแนะนำให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพเช่นบริจาคเงินให้โรงพยาบาลบริจาคเลือดทำบุญกับโรงพยาบาลทั่วไปหรือโรงพยาบาลสงฆ์แนะนำว่าให้คุณทำบุญเกี่ยวข้องกับเลข10เลข7เช่นทำบุญถวายของ7ชิ้น7อย่าง7ชุดหรือทำบุญด้วยจำนวนเงินเช่น100 110 117เป็นต้นก็จะช่วยให้แก้เคล็ดให้คุณดียิ่งขึ้นนะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่สงสัยเกี่ยวเรื่องการทำบุญสะเดาะเคราะห์เสริมดวงก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวอาจารย์ก๊อปปี้จะเข้ามาตอบให้นะครับก็อาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้อย่างราบรื่นทำอะไรก็สำเร็จอย่าได้ติดอย่าได้ขัดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ